แล้วก็เขาฉลาดมากนะร้านเนี้ย ที่อยุธยาแต่เขาบอกกับคนอื่นๆว่าส่งที่สุพรรณ เรารู้ว่านี่จริงเพราะว่า
เดี๋ยวนะครับ
เพราะว่ากินปลา
ไปเลยพี่
ไม่กินปลา เอาตังเรามาให้เราใช้ วิธีการของเขาชักชวนเลยก็คือประมาณว่าเอาตัวเนี้ยมาโชว์เลยว่า มีสินค้าจริงมีออเดอร์แล้วไปส่งสินค้าแล้วสั่งสินค้าแล้วแล้วก็แอบอ้างเอารูปของใครก็ไม่ทราบส่งมาให้เราดูว่าเป็นรูปคนส่งสินค้าที่ไปรษณีย์เลยอะค่ะ เราก็เลยเชื่อใจว่าหนึ่งคือมีสินค้ามีรูปส่งสินค้าแล้วก็คือทำงานที่เดียวกันสนิทกันมากทานข้าวด้วยกัน เราก็เลยเกิดความเชื่อใจแล้วก็ลงทุนเพิ่มอะค่ะ
น้องลงทุนเมื่อไหรครับน้อง
รูปแบบการลงทุนลงทุนร่วมกับเขายังไง
เราจะซื้อเป็นทุนครีมอะค่ะก็ครีม1หลอด 1,400 บาทอยู่ที่ว่าเราจะซื้อกี่หลอดก็ได้5หลอด 10หลอดก็ได้
อืม อืม
ถ้าซื้อ10หลอดก็ได้กำไร 2,500 ทุกๆ10วันค่ะ20ก็ได้ 5,000 ทุกๆ10วัน
ผู้เสียหายตอนนี้กี่คนนะครับ
ตอนนี้ที่มีรายชื่ออยู่ในมือที่ยื่นเอกสารมาแล้วมี20คนค่ะและที่มียังที่ไม่ได้แสดงตัวอีกก็มีค่ะ
มูลค่ากี่ล้านนะครับ
คร่าวๆนะคะ6ล้านกว่าบาทอะค่ะ
ลักษณะของเรานี่ก็คือหมายถึงว่าการร่วมทุนร่วมลงทุน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นผู้ขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออเชิญ
ไม่ได้เป็นผู้ขาย
ค่ะ
ชวนร่วมลงทุนให้ซื้อทุนตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ของน้องนี่ความผิดเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับน้องร่วมลงทุนกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่และ
ร่วมลงทุนก้อนแรกวันที่18เดือน11ค่ะ
วันที่18เดือนพฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
แล้วเรารู้ว่าเราโดนหลอกวันไหนครับ
วันที่6ค่ะหนึ่งในผู้เสียหายโทรมาแจ้งว่าไม่สามารถติดต่อเนตรวิมลได้ค่ะเราเลยทราบและเราได้เกิดการตรวจสอบไปยังสถานที่ทำงานเก่าๆแล้วก็ เพื่อนสนิทใกล้ชิดนะคะเราก็ได้รู้ว่าข้อมูลที่เขาให้เรามาไม่ตรงกันเลยสักคนหนึ่ง
น้อง